ส่วนประกอบหลักของระบบ ABS 1. ตัวตรวจจับความเร็วของล้อ วงแหวนพันเซอร์ ทำหน้าที่ส่งสัญญาณพันไปยังชุดควบคุมแรงดันน้ำมันเบรก ซึ่งจะแปรผันตามความเร็วในการหมุนของวงแหวนพันเซอร์ ตัวตรวจจับความเร็วของล้อจะทำงานโดยการเหนี่ยวนำหรือ Inductive Sensor ระหว่างแม่เหล็กถาวรและขดลวด โดยตัวตรวจจับความเร็วของล้อจะเชื่อมต่อเข้ากับตัวควบคุมแรงดันน้ำมันเบรกของระบบ ABS เมื่อร่องบนผิวด้านนอกของวงแหวนพันเซอร์หมุนตัดผ่านตัวตรวจจับความเร็วของล้อ จะเกิดสัญญาณพันส่งไปยังชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ของระบบ ABS ชุดควบคุมจะวัดความเร็วตามสัญญาณพันโดยความถี่ของสัญญาณจะเพิ่มตามความเร็วในการหมุนของล้อ 2. ชุดควบคุมแรงดันน้ำมันเบรกของระบบ ABS ชุดควบคุมแรงดันน้ำมันเบรกของระบบ ABS จะควบคุมการจ่ายน้ำมันเบรกของระบบ ABS ซึ่งถูกปิดผนึกชิ้นส่วนประกอบต่างๆไว้ด้วยกันและบรรจุน้ำมันเบรกไว้ภายใน เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ต้องบำรุงรักษา อีกทั้งมีขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะกับรถจักรยานยนต์ 3. มอเตอร์และปั๊ม ติดตั้งอยู่ในชุดควบคุมแรงดันน้ำมันเบรกของระบบ ABS การทำงานของมอเตอร์จะอาศัยการสั่งการจากชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์และส่งสัญญาณไปสั่งให้มอเตอร์และปั๊มทำงานโดยจะไล่น้ำมันเบรกให้ไหลไปยังห้องเก็บน้ำมันเบรกและทำให้แรงดันน้ำมันค่อยๆลดลงตามลำดับ และในขณะเดียวกันมอเตอร์และปั๊มทำงานจะส่งน้ำมันเบรกไปยังแม่ปั๊มเบรกและทำให้เกิดการตอบสนองกลับมาที่คันเบรก 4. ห้องเก็บน้ำมันเบรก ติดตั้งอยู่ในชุดควบคุมแรงดันน้ำมันเบรกของระบบ ABS เมื่อระบบ ABS ลดแรงดันน้ำมันเบรกที่จะไปยังคาลิปเปอร์ ห้องเก็บน้ำมันเบรกจะเก็บน้ำมันส่วนที่ถูกระบายออกจากคาลิปเปอร์หรือออกจากวงจรเบรกนั่นเอง นอย ติดตั้งอยู่ในชุดควบคุมแรงดันน้ำมันเบรกของระบบ ABS ในระหว่างที่ระบบ ABS ทำงาน วาล์วโซลินอยด์จะควบคุมการเปิดปิดช่องทางเดินน้ำมันเบรกจากปั๊มเบรกไปยังคาลิปเปอร์เบรก ซึ่งโซลินอยด์วาล์วจะมีทั้งหมด 2 แบบ 5.1 วาล์วโซลินอยด์ช่องทางเข้า ทำหน้าที่ควบคุมการไหลของน้ำมันเบรกจากปั๊มเบรกไปยังคาลิปเปอร์เบรก ปกติแล้ววาล์วโซลินอยด์ช่องทางเข้าจะเป็นแบบปกติเปิด นั่นคือ โดยปกติแล้วจะเปิดให้น้ำมันเบรกจากปั๊มเบรกไปยังคาลิปเปอร์เบรกด้วยแรงดันของสปริง แต่ถ้ามีสัญญาณไฟฟ้าจากชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ส่งมา ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำดึงให้วาล์วเลื่อนลงมาปิดช่องทางดังกล่าว 5.2 วาล์วโซลินอยด์ช่องทางออก ทำหน้าที่ควบคุมการไหลของน้ำมันเบรกจากห้องเก็บน้ำมันเบรกไปยังคาลิปเปอร์เบรก โดยปกติแล้ว วาล์วโซลินอยด์ช่องทางออกจะเป็นแบบปกติปิด นั่นคือ โดยปกติแล้วจะปิดไม่ให้น้ำมันเบรกจากห้องเก็บน้ำมันเบรกไปยังคาลิปเปอร์เบรกด้วยแรงดันของสปริง แต่ถ้ามีสัญญาณไฟฟ้าจากชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ส่งมา ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำดึงให้วาล์วเลื่อนเปิดช่องทางดังกล่าว 6. ชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ ติดตั้งอยู่รวมชุดควบคุมแรงดันน้ำมันเบรกของระบบ ABS ในระหว่างที่ระบบ ABS ทำงาน ชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์จะรับสัญญาณพัลส์จากตัวตรวจจับความเร็วของล้อ และวงแหวน pulser จากนั้นก็จะทำการประมวลผล สั่งให้วาล์วโซลินอยด์มอเตอร์ และปั๊มทำงาน 7. หลอดไฟแสดงการทำงานของระบบ ABS หลอดไฟแสดงการทำงานของระบบ ABS จะติดตั้งอยู่ทางด้านซ้ายของหน้าปัดเรือนไมล์ ซึ่งจะแสดงสถานะการทำงานของระบบ ABS เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจ หลอดไฟแสดงการทำงานจะติดค้าง จนกว่าล้อหน้าและล้อหลังของรถจะมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลอดไฟแสดงการทำงานก็จะดับลง และถ้าเกิดข้อขัดข้องกับระบบเบรก ABS ระบบวินิจฉัยข้อขัดข้อง ก็จะทำการตรวจสอบ และแสดงการกระพริบเป็นรหัสปัญหา เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้ทราบถึงข้อขัดข้องของระบบดังกล่าว วาล์วควบคุมสัดส่วนแรงดันน้ำมัน หรือ Proportional Control Valve จะทำหน้าที่ควบคุมให้อัตราการจ่ายน้ำมันเบรกไปที่ล้อหลังถูกจำกัดเมื่อเกิดการกดเบรกกระทันหัน ในขณะที่ทำการเบรกลักษณะนี้ น้ำหนักของรถจะถูกถ่ายเทมาด้านหน้ามากกว่าด้านหลัง เบรกหน้าจึงต้องการแรงดันน้ำมันเบรกมากกว่าด้านหลัง ดังนั้นจานเบรกหน้าจะถูกคาลิปเปอร์บีบด้วยแรงที่มากกว่าด้านหลัง แต่ถ้ากรณีที่เหยียบเบรกธรรมดา ก็จะจ่ายแรงดันน้ำมันไปด้านหน้าหลังเท่าๆกัน ดังนั้นจานเบรกทั้งหน้าและหลังจะถูกคาลิปเปอร์บีบด้วยแรงที่เท่ากัน 9. วาล์วหน่วงเวลา หรือ Delay Valve จะทำหน้าที่หน่วงเวลาการจ่ายน้ำมันเบรกไปที่ล้อหน้า ในระหว่างการกดเบรกหลัง